สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีข่าวใหญ่มาอัปเดตกันสำหรับแฟนๆ สาย cruiser ที่รอคอยการกลับมาของตำนานอย่าง Harley-Davidson Fat Bob ตอนนี้ Harley ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ปี 2025 ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว และแน่นอนว่ามาพร้อมสเปคและฟีเจอร์ที่บอกได้เลยว่าจัดเต็มกว่าที่เคย Harley Fat Bob 2025 ยังคงคอนเซปต์ดีไซน์ที่ดุดันแข็งแรงและบึกบึนแต่ครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยม LED แบบ signature ถูกอัปเกรดให้สว่างและชัดเจนกว่าเดิม เฟรมถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างความแข็งแรงกับการควบคุมที่ง่ายขึ้น และแน่นอนว่ายังคงเอกลักษณ์สไตล์อเมริกัน muscle bike เอาไว้อย่างเต็มที่ ขุมพลังของ Harley Fat Bob 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 117 ที่ให้สมรรถนะสูงสุดแรงบิดมหาศาลและเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ ขับขี่แล้วสัมผัสได้ถึงพลังดิบที่สะใจ แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลเมื่อใช้งานบนถนนทั่วไป Harley ได้ปรับปรุงระบบระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถขับได้ไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสะสม ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Inverted Fork และโช้คหลังที่ปรับระดับได้ทำให้การควบคุมมั่นคงและตอบสนองได้ดี ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบนทางหลวงที่ใช้ความเร็วสูง Fat Bob 2025 ก็สามารถมอบประสบการณ์ที่แตกต่างและเหนือชั้นกว่าเดิม ระบบเบรกแบบดิสคู่ด้านหน้าและ ABS มาเป็นมาตรฐานเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องหยุดรถ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือการอัปเกรดในส่วนของเทคโนโลยี โดยฮาร์เลย์ได้ติดตั้งหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธใช้งานง่ายทั้งการฟังเพลงการนำทาง หรือแม้แต่การดูข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ถือว่าตอบโจทย์นักขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยในคันเดียว ท่านั่งของ Harley Fat Bob 2025 ก็ถูกออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับการขี่ระยะไกล เบาะนั่งนุ่มสบายบากว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนน ยางกว้างพิเศษช่วยให้การยึดเกาะถนนมั่นคง และเสริมภาพลักษณ์ให้ดุดันยิ่งขึ้น สำหรับแฟนๆ Harley-Davidson ที่รอคอยการมาของ Fat Bob รุ่นนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าทั้งสมรรถนะที่แรงขึ้นดีไซน์ที่ดุดันกว่าเดิมและฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบัน Harley Fat Bob 2025 ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่คือสัญลักษณ์ของอิสระความเท่และพลังที่แท้จริงบนท้องถนน นี่คือทั้งหมดขององค์การเปิดตัว Harley Fat Bob 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด หากคุณเป็นคนที่ชอบความแรงความดุดันและสไตล์อเมริกันที่แท้จริงรุ่นนี้คือคำตอบแน่นอน